ครับมอบหน้าที่ให้ช่างเมย์แล้วครับ มาช่วย เตรียมช่วยช่างเมย์ ขายน็อตนะครับเบอร์10 11นะครับ เก็บนะครับต้องย้ายไปข้างล่างนะครับ นกก็ตกใจนะ คนก็ตกใจเมื่อกี้จ้าเอ๋เลยนะ เดี๋ยวช่วยยกลง ปล่อยร้อนลงก็ถอดคอเย็นทีนะครับ ถอดราคาเบาๆนะเดี๋ยวนกตกใจ คนตกใจนกตกใจ
กุญแจเบอร์10
ไปยัง
เบอร์10ไปใส่เบอร์
ฮะ
เบอร์10
10กับ10บ่
เบอร์10มันไปใส่เบอร์10คือเบอร์
ในกล้องนะอยู่ในล่างเครื่องมือไง
ตรงนี้ มีตัวเดียวนะแต่เบอร์แค่
นั่นเบอร์11ตัวน่ะ นะคันตัวเดียวกัน มันจะมีนะเบอร์10ในกล่อง กล้องช่างเมย์กัน
ก็ดอก
นกก็ตกใจคนนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบทำนะเดี๋ยวแม่มานะครับ นกเอี้ยงหมดแล้วนกอะไร เดี๋ยวใกล้มาพี่จะตกใจ ก็อยู่หน้าต่างอะดีแล้ว หมดยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอเคนะไว้กันครับ เดี๋ยวยกแค่ไหนเรามุมบันไดมาตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งนู้นสองเลยกันเดี๋ยว
หนัก ตอนแรกหนักกว่า
เดี๋ยวขยับมาอีกขยับบันไดมาอีก บันไดมาอีกครับบันไดมีตัวเดียวนะครับ ขึ้นตรงมันได้ปะ
ฝั่งนี้จะหนัก
ยกขึ้นง่ายนะยกลงยากนะครับเดี๋ยวนะ
ฟังนั้นบอกมีของ
ฝั่งนี้คอม
เลื่อนมาวางบันไดก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะหนึ่งระวัง
ลงยางหล่น
ระวังว่าไฟ
ติดหลอดไฟ
โอ้ยเอา มันติดหลอดไฟอย่างเงี้ย
เอา
เดี๋ยวนะ
ลงว่าเอาที่ลงก้อนว่า
เอาขาฝั่งนี้แล้วกันเอาฝั่งช่างเมย์แล้วกัน
เอาทางนี้ลงก่อนนะ จับไว้เด้อจับไว้เด้อ
ลงวางบนบันไดกันเลื่อนมา
เอา เอามือออกนะครับเดี๋ยวจะวาง
เอียงลงเอียงลง
อย่างไรบ้าง
ลงไฟอีกเอา
งาข้างาข้าไป
ง้างออก
ได้ป่ะ
ได้แล้วได้
ได้ โอเค
เอานะลงมาสักขั้นหนึ่ง ได้ป่ะ ลงมาสักบ่ถึงป่ะ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวหยุดภาพกันยกโอเคครับตอนนี้เราก็ถอด ขา
เอาไว้
ลงมาแล้วนะครับมายกช่วยกันไม่หนักมากนะครับ โอเค
สี่ขวบ
ถอดขานะครับ เบอร์อะไรพี่เมย์
11
ฮะ เอาเบอร์11เหรอ เอาพวกตะกั่ว ใส่พวกเหล็กเอา
อ๋อเพิ่นก็ไปสร้างแอร์บ่
นะ
เพิ่นก็สร้างแอร์บ่
บนโลแล้ว มันช่างเหมือนกันช่างอะไรไม่รู้ ช่างซ่อมนาฬิกา ซ่อมนาฬิกาอ๋อซ่อมเกมเกมเพย์
เกมเกม
เกม
เกมเพย์
อิเล็กทรอนิกส์ตัวนั้น
โอ้ยลูกนกหล่นซะเนาะ ใช่ ค่อยๆขัน
โอ้ ซ่อมนาฬิกานี่ใส่กุญแจเบอร์ได้ <laughs> น็อตเบอร์ได้บ่ใส่ขวงน้อยๆเลย แค่นั้นเขาเฮ็ดอยู่เอาเฟสเพชรฟัง อยู่ใช่ว่าอยู่ประตูน้ำ เพชรไฟให้เขาหน่อย นาฬิกาฟังเพชรโอ้โห
มาส่งขามา หนึ่งขานะครับ
เขาเอ็กซเรย์ ดู นาฬิกาฟังเพชรไหม
วางด้านในก่อน ดัดขาให้ตรงก่อน ท่อยังใหม่มั้งดัดได้มั้ง ท่อเก่าโอกาสบี้มีสูงนะครับ เจาะให้พอดีกับท่าเดิมมานี่แหละ สลับด้านกันนะ
เอามันลงไว้ลงไปยังแมวมันจะบวมเงียวไปถึงตกตายได้นะ
เดี๋ยว
เอามันลงมาลงนะแน่นอนเลย
ย้ายนกก่อนนะครับ
เอามันลงไว้ลงแสดงว่า หัวใจนักสู้กันซะแล้วบ่ ว่า บ่าวโซ่
แม่ถอดขาสักพักนะครับ เมย์ดัดท่อตรงกันนะครับ
ได้พร้อม
เอาข้าวกันผ้านั่นกันแกะกันคลิปมีเนียมพระเทปกันท่อทิ้งกัน ที่ไอเอาค้อนกับไขควงแบนหน่อยครับไอที่มีหัวต่อครับ นี่ค้อนนี่อ่ะ ค้อน ไขควงแบน สกัดปูนหน่อยนึง ไอที่มีหัวต่ออันไหน นี่อ่ะ ส่งให้ช่างเมย์ไป
ติดล็อกอะ
เอาไว้นั่นแหละไว้นี่
คุมเลย
เดี๋ยวแม่จะไม่เห็นเดี๋ยวแม่จะไม่เจอไว้ข้างล่างเลยพี่ ไว้นั่นแหละ
มันบ่คือแมวเด้มันคาบไปแมวมันคาบไปดิ
ทำไมไม่
นกบ่คาบไปเว้ยนกอ่ะ
วางหน่อยเดี๋ยวแม่หาไม่เจอ
หัวแม่มันจะไม่เอาเลย
เอาเดี๋ยวก็กลับมา แกะไหมแกะประเทศข้างบนเลย แกะความทิ้งนะครับ เราต้องใช้ ของเดิมเขาทั้งหมดนี่แหละ กิฟเขาก็มีแล้วแคมเขาก็มีแล้วโอ้
ตายไหม
พร้อม อ่ะ
ช่างแมวได้ทำเลย
ให้ช่างเมย์โชว์
เดี๋ยวถ่ายช่างเมย์ด้วยนะพี่ ทำไมช่างเมย์พลาดด้วย
ใส่กิ๊บด้านหลังไป อ่ะมานี้เรา มาถ่ายข้างในเลย
เออฮืออันนั้นนะ
ถอดเบรกเกอร์นะครับ ที่ช่างแมวก็ มันจะต่อซ่อมไปแบบ เดี๋ยวตอนนี้ต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่อีกทีนะครับ โอเคมีไฟนะครับเดี๋ยวปิดไฟกัน กันเสียง ถ่ายนี่เลย ปิดไฟกันนะครับ เดี๋ยวดูดตุ๊บตับ เก็บตัวนะครับ เอาสาย เบรกเกอร์ออกนะครับ ใครไม่ยอมวางเบรกเกอร์วางแผงเบรกเกอร์ข้างในหน่อย พันสายไฟกันนะครับ พันสายเมนไว้ก่อน กระเด็น ปึ๊ดเลยนะ ดูความรวดเร็วนะ ดึงชึบชึบชึบเลยนะ หรือเราถนัดนะ หรือให้เนียบ ถ่ายช่างเมย์เลย กี่นาทีแล้ว
10
10ยัง10หยุดครับ คนทำงาน